ครับ
สวัสดีครับ พบกับคนติดดินนะครับ EP 2 โอลิงตัวใด
มันเก่าบ่มี
ยังบ่มีบ่
เอาเก่าต่อเอาใส่
ขาด
เก่าอัดเอา
หรือว่านึกว่ามันมี นะ ประกอบข้างใส่ปั๊มลม ปั๊มลมนี่มีมาร์กบ่มีเลยเนาะ
ต้องตั้งหาความมากปั๊ม
อันนี้เฟืองลอย นี่ฮะ มาร์กศูนย์ นี่มาร์คพอเวียง เขาห้องเฟืองอย่างนี้ นี่ตุก
เพื่ออำนวย
เพื่ออำนวยความสะดวก ใส่หน้าแป้น ปั๊มโซล่าเข้าไปนะครับ เราประกอบปั๊มก่อน
ลืมยังบ่ได้ขันแน่นนะ
ใส่เฟือง จะจงมาร์กนะครับ
มันคือขันได้เข้าไปหน่อยแค่นั้น
เปลี่ยนน็อตป่ะเปลี่ยนน็อต ส่วนเราก็ต้องตั้งปั๊มตัวนี้ให้อยู่ จุด ศูนย์ตายบน
ใส่น้ำยากันคายกันเป็น
ใส่น้ำยาล็อกเกลียวเข้าไป อัดสุดแรงเกิด
มันน็อตขาด
น้อยน็อตบอแมน <laughs> สุดแรงของเจ้าน่ะ ประมาณ5 ปอนด์ แมน
6 คน หลายเนาะ
ตอกอีกตัว
เอาเดือนมันผม
ฮะ
ใส่เข้าไปลึกพูด
นี่ครับหาน็อตใส่ให้ครบ ข้างล่างด้วย
เร็วๆ จับตะกี้ดินไส้ไว้
ใส่ตัวดูดน้ำมันเข้าไป
โอ้โห งานต้องร่วง
ใส่ประเก็นท้องอ่างเข้าไป
งาน
แล้วก็ทำการประกบท้องอ่างเข้าไปนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 12 ใส่ให้มันครบ แม่นบ่หัวหน้า <laughs> ใส่แป๊บน้ำมันเข้าไป
นั่นจะใส่ที่ตะกี้
ฮะ พูดตั้งอยู่พู้ ตรงก็แกกมันนะ
เขาบ่ได้ใส่
แหวนเก่าก็ยังดีเนาะ ทำความสะอาด ใส่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำเครื่องนะครับ ทากาวก่อน แล้วก็ประเก็น หาน็อตใส่ปั๊มน้ำเข้าไปนะครับ น็อตเบอร์ 12 ปั๊มน้ำเข้าไป ใส่โมเล่เข้าไป โมเล่ไม่มีไม้นะครับ ใส่ยัดเข้าไปเลย เอาจนตาดูน ยิงบล็อกลม แล้วก็มาประกอบไฟวีนนะครับ เราใส่ไฟวีนเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ให้มันตรงมาร์คเดเว่นมัน โอเว่น ใส่อุทัยทิพย์หน่อย เพื่อความสดชื่น
เพื่อความหวาน
ตัดน็อตเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เตรียมชิ้นงานเช็ดสะอาด ปราศจากคราบน้ำมัน แล้วหันมาดูประเก็น เป็นของแท้หรือของเทียม แต่มันเขียนว่า อีซุย เอา
ปราศจากคราบน้ำมัน แต่เหลือแต่ขี้ไคล
<laughs> ดูสิ แทนแทนแทน นี่ ประเก็นใหม่ ในราคา 9,500 บาท แต่ร้านอื่นก็ไม่รู้ขายเท่าไหร่ ร้านนี้เครดิต ทาแลกเกอร์ก่อนนะครับ เพื่อให้ความเงางาม แล้วฝาสูบ หอมคือโอเลี้ยงเนี่ยเนาะ เพราะว่า หอมนะ
คำว่าน้ำยากันคายกับว่าน้ำยาอุทัยทิพย์ มาแสลกยังมาคือโอเลี้ยงอีกอยู่
คืออยู่นะ เอาไปใส่มอเตอร์ไซค์เนาะ จักสูบหนึ่งเนาะ โอ้ย ลูกประมาณลูก 110 ยืดอีก 18 ยืดก้านนะ อันดับต่อไปก็ แปะประเก็นลงไปให้ตรงรู ต้องให้ตรงรู ถ้าไม่ตรงรูมันจะไม่เข้านะครับ เป็นไง
อันเก่าจักแผ่น อันเก่าก็ห้าแผ่น
ห้าแผ่นคือกัน เดี๋ยวจะยกฝาสูบประกอบนะครับ เตรียมฝาสูบประกอบนะครับ
คือฟังอยู่นะ ลงแล้วบ่
ลงละ ลงเลย เออ ปึ๊บ เป๊ะ
เอาจ้ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ประกอบฝา เยี่ยมว่ะ ขัดเองไงนี่ เออ นี่คือหยัง
อีกหมดไปค้างหัววาล์วแล้วเหรอ
<laughs> ว่าลองมึงแล้ว ลองแล้ว
สตาร์ทแล้วไปค้ำวาล์วไว้
เราก็ใช้ประแจปอนด์ของประเทศ <laughs> ฝรั่งเศสนะฮะ
สาระอยู่ไหนวะ
ก่อนเตรียมขันฝาสูบต้องกินกล้วยมาก่อนสองหวีนะฮะ เพื่อที่เราจะได้มีพละกำลังในการขันและ กะเกณฑ์แรงของเราได้ ขันไปนี่ประมาณ 120 ปอนด์แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาอัดอีก 20 ปอนด์เป็น 140 ปอนด์ หารสองก็เป็น 70 ปอนด์นะครับ ถ้าบวกอีก 4 ก็เป็น 74 ปอนด์ ก็เลือกเอาครับ แล้วแต่จะเอาขนาดไหน โอ้โห เครื่องจนหมุนนะฮะ แรงเยอะจริงๆ ที่เครื่องหมุนเพราะว่าข้างล่างมีลูกปืนรองอยู่นะฮะ แล้วก็ใส่ราวกระเดื่องนะฮะ
อนาคตอันใกล้สิบ่มีเครื่องยนต์แล้วจักหน่อย
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ใช้มอเตอร์ขับเอา
ตุ๊กขวดน้ำมันเครื่องเดี๋ยว
อยากเดินเหมือนกับนางสาวไทย แปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า
ก่อนใส่ ลูกเบี้ยวนะครับ ต้องตั้ง mark ก่อน mark ปั๊มนะฮะ จะมีขีดอยู่ แล้วตรง ปลายดินก็จะ มี mark TC นะครับ คือ overlap ศูนย์ตายบน แม่นอยู่บ่ล่ะ ถ้าตั้งไม่ตรงกระเดื่องวาล์วมีจุดหักได้นะฮะ แล้วก็มา ดู mark ตรงเฟืองนะครับ มันจะมี mark อยู่ ไม่ยัง นี่นะครับ
กระเด็นมาถึงนี่เลย
mark กระเดื่องจะมีตรงนี้ฮะ ต้องให้อยู่ตรงขอบนะครับ อยู่ตรงขอบนี่นะ เวลาอัดลงให้อยู่ตรงขอบ
โอ้เล่นวางยากันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย กระเด็นมาถึงนี่ กระเด็นมาถึงนี่เลย
ยังไม่ตรงครับ ต้องเอาขึ้นอีกเฟืองหนึ่ง นี่ ตรงขอบบาเสา กระเดื่องนะครับ แล้วก็ทำการ ใส่ประกับ ประกับก็จะมีตัวเลขนะฮะ 13 13 ตัวนี้ใส่ให้ตรงรูฮะ 13 เลข 13 ตัวนี้ก็จะเป็น 2 YB เราก็เลือกครับของใครของมันครับ ตัวนี้ใช่ ตัวนี้ 3 YB ตัวนี้ 1 YB นี่ครับ 2 YB นะฮะ ต้องใส่ ก่อนใส่ก็เอาน้ำมันหยอด นิดนึง แหม คือเป็นเคล็ด โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่ก่อนนะครับ
ก็มีเด็กก็เห็นตัวเนี่ย
นะฮะ
อันนี้ก็ช่องต้นที่ช่องผมคนละ
2 YB
คนละช่องกัน
3 YB 1 YB ครับ ยัง อย่าออกกล้องวะเอ้า
เอาพี่ฟังของเขา
จะตั้งวาล์วก่อนนะครับ ตั้งวาล์ว ไอดีเสียนี่ 0.4 นะครับของ Isuzu ตัวนี้โอ้มันคือบริษัทวะ 0.4 ก็แล้วกัน เครื่องนี้ก็จะมีเบอร์12คือเครื่องแบน
อย่าให้เรียนเป็นเด้อเรียนโทรศัพท์นี่เด้ออย่าให้เฮ็ดเป็นเด้อ
ไอ้ก็ถ่ายเพื่อประโยชน์สุขของมวลชน โอ้ยถ่ายอะไรวะ
มา
จับ
กดแล้วบ่เนี่ย
กดแล้ว
อัดล่ะ โอ้
ที่ทำท่าคือซื่อๆหรอก
กดอัดได้ยังเนี่ยฮะดอน
เป็นได้เลย
ไป
เนี่ย
อัดเร็ว
อัดแล้ว
เสียงเอาคุณอะไรครับ
ดูการตั้งวาล์วนะครับ
เสียบก่อน
เขานับจังหวะจังไหนลูกพี่เขานับจังหวะจังไหน
1 2 3 4
<laughs> อันนั้นมันจังหวะอีหยังอันนั้น
1 5 3 6 2 4 แม่บอกว่า
โอ้ วิธีตั้งตามความรู้สึกนะครับ
อ๋อเอาไอ้ตุ๊กไปนี่ ตั้งซุปเดียว ใส่หัวฉีดนะครับ ต่อไปก็ปิดฝาวาล์วตั้งวาล์วเสร็จปิดฝาวาล์วก็ใส่หัวฉีดหาน็อตใส่ดีๆ ถ้าใส่ไม่ดี ก็ไม่ดีครับไม่สวย ต่อไปก็จะประกอบ oil cooler นะครับแต่เป็น oil cooler ที่สั่งมาใหม่เพราะตัวเก่านี่ มันตัน มันจะ เป็นผลเสียทำให้น้ำมันที่ไปเลี้ยงพวกแกนเทอร์โบพวกระบบน้ำมันเนี่ย ติดขัดนะฮะ แล้วก็มีเศษดินเศษอะไร นี่เราต้องเป่าทำความสะอาดดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นแผง oil cooler ที่เราจะเอาเข้าไป เสียงดังขนาดรถคันนี้
เอาคุณเริ่มใหม่
ต่อไปก็ขันท่อไอดีนะฮะ โอ้
มันก็ว่าที่เอามันว่าได้เลย
ทากาว กาวตัวนี้ช่างก็ไม่ถนัดเนาะถนัดพวก 3K มากกว่า
โอ้อย่างนั้นเอาทีเลย
ครับ
ครับไม่เป็นไรที่ว่า เอาค่อยพี่น็อตให้ได้เลย
ได้ตั้งวัน ฮะ
ค่อยเอาน็อตสามตัวที่ค่าให้ก่อน
โอเค
นี่อีกตัวนึง
ประกอบ oil cooler เบิดแหง
กางเกงมันไหลมันก้าวขาขึ้นไม่ได้
โอ้ยอนาจาร
ไทยคลิปว่ามาดูดิ น็อตสามตัวนี่กับพี่ปูนี่
ใส่ไปใส่ไป
เอาค่ากันไหม
มือนี้เนาะ
อันใดก็ได้เดี๋ยว ติดยัง โอ้มันต้องเอาตัวนี้ออกก่อนลูกพี่
โอ้ยใส่
นี่ท่านตัวนี้ออกก่อน
อันไหนนี่
เออ เอา
โอ้โอ้โอ้ไอ้ตุ๊กตุ๊ก ติดป่ะ
เอาน็อตใส่ไปกัน ได้อยู่ได้อยู่เอาน็อตค่าหู
โอเค น็อตใส่ให้ครบครับ ครับ EP นี้ก็ น่าจะ ประกอบได้ประมาณนี้ครับ ก็เหลือชุดถ้อยเสียเทอร์โบนะฮะ แป๊บหัวฉีด เหลือแป๊บหัวฉีดเนาะ นี่ก็ ต้องตรวจเช็คดูรายละเอียดนะครับ EP นี้ก็ขอจบการถ่ายทอดวิชาและความรู้เล็กๆน้อยๆหรือไม่มีเลย แค่นี้นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใส่ไข่2ฟอง จุกรูบ๊ายบาย